เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะผมก็จะมาทำการสรุปอัปเดต 3.0 ของ map Anime Crusader นะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับ ก็สำหรับอัปเดต 3.0 นี้นะครับ ก็เป็นอัปเดตอนิเมะเรื่อง Bleach เทพมรณะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอัปเดตนี้จะมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับนะ ก็สำหรับอัปเดตนี้นะครับ สิ่งที่มาใหม่ก็คือใช่ครับ จะมี story ด่านใหม่นั่นเองนะครับนั่นก็คือด่าน SOULSOCIETY นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่นะครับก็จะอัปเดตมาก็จะมี story ใหม่นะครับก็คือด่าน SOULSOCIETY นะครับแล้วก็จะมี Infinity ด้วยนะครับ ซึ่งโหมด Infinity เนี่ยนะครับมันจะมีโอกาส drop ประตูธรรมดานะครับแล้วก็ประตูธรรมดาเนี่ยมันจะมีโอกาส drop ประตู secret ด้วยนะครับซึ่งประตู secret เนี่ยถามว่าได้ตัวอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนท้ายคลิปนะครับแต่เอาเป็นว่าซึ่งการันตีประตูลับเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 75 ตาเหมือนอูซุยนะครับประมาณนี้หรือใครนึกไม่ออกก็ประมาณคล้ายๆอีเวนต์อูซุยเทนงินนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนต่อมานะครับว่าอัปเดตนี้มีตัวละครอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะนี่ตัวใหม่ก็จะมีตัวละคร ปู่ยามาโมโตะนะครับ แล้วก็ตัวละครโคโยเต้สตาร์กนะครับ แล้วก็ตัวละครอิจิโกะอุราฮาระ เรนจิ แล้วก็เคปาจินะครับ ซึ่งตัวละคร mythic 4ตัวนี้นะครับสามารถหาได้ตามตู้ summon ธรรมดาเลยนะครับ สามารถสุ่มตู้จงตู้ gem กันได้นะครับสำหรับตัวละคร 4 ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวละครลิงกับจินโมริอันนี้นะครับ ซึ่งตัวละครลิงยักษ์นะครับ คือจะได้จากทัวร์นาเมนต์ที่ใช้ buff ได้นะครับ ส่วนตัวละครจิโมริเนี่ยนะครับ จะได้จากการที่ลงทัวร์นาเมนต์ที่ disable trade หรือว่าใช้ buff ไม่ได้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวละครสตาร์กับปูเนี่ยวิธีการหานะครับหายังไงนะครับเรามาเริ่มจากตัวละครโคโยเต้สตาร์ก่อนแล้วกันนะครับ วิธีการได้สตาร์นะครับให้เรามาลง raid ใหม่นะครับ ซึ่ง raid ใหม่เนี่ยวิธีการปลดล็อกนะครับ ให้เราลง story ด่าน SOULSOCIETY ให้ผ่านก่อนนะครับ ถึงเราจะสามารถปลดล็อกในส่วนของ raid SOULSOCIETY ได้นะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับมันจะมี raid SOULSOCIETY มานะครับ ซึ่งมันจะมี 2 โหมดนะครับก็คือโหมด normal แล้วก็โหมด hard นะครับ ซึ่ง normal เนี่ยนะครับโอกาส drop สตาร์นะครับจะอยู่ที่ 1%นะครับแล้วก็จดหมายการันตีนะครับจะ drop ทีละ 1 ตาทีละคูณ1นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็การันตีสตาร์นะครับจะอยู่ที่ 40 รอบ 40 จดหมายนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเราเล่นโหมด hard นะครับสตาร์นะครับ โอกาส drop จะเพิ่มขึ้นนะครับจาก 1%เป็น 2%นะครับแล้วก็จดหมายการันตีเนี่ยนะครับจากตอนแรกเนี่ยเราเล่น normal ใช่ไหมมันจะ drop ทีละ1นะครับถ้าเราไปเล่นแบบโหมด hard เนี่ยนะครับมันจะ drop ตาละ2นะครับประมาณนี้นะครับซึ่งวิธีการเล่นก็ประมาณนี้เลยกันคือใครอยากได้ไวๆยากๆก็มาเล่นด่าน hard นะครับคือมันจะได้ไวขึ้นนะครับการันตีก็จะได้แบบฟาร์มง่ายขึ้นส่วนสตาร์เปอร์เซ็นต์อะไรก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับประมาณนี้เลยกันอันนี้ก็จะเป็นวิธีการได้ตัวละคร โคโยเต้สตาร์กนะครับประมาณนี้ ส่วนต่อมานะครับตัวละครปู่ยามาโมโตะนะครับถามว่าวิธีการหาคือหายังไงนะครับ วิธีการหาก็เมื่อกี้ครับให้เราไปลง story ใช่ไหมให้เราไปลง story นะครับ พอเราไปลง story เนี่ยนะครับผมมันจะมีโอกาส drop ประตูเอ้ยไม่ใช่ story ขออภัยนะ ให้เรามาลง Infinity ด่าน SOULSOCIETY นะครับซึ่งมันจะมีโอกาส drop ประตูในอินเลยนะครับมันจะ drop แบบสเปซสปะเลยนะครับแล้วเวลาเราได้ประตูอันนี้มาเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาส drop ประตู secret นะครับซึ่ง ประตู secret เนี่ยนะครับมันก็จะมีการันตีเช่นกันมันจะคล้ายๆอีเวนต์ประตูอูซุยเทนงินนะครับคือการันตีประตูลับเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 75 รอบ 75 ตา หรือว่า 75 จดหมายนั่นเองนะครับประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นวิธีการได้ปู่ยามะนะครับได้ในประตูลับนะแล้วก็การันตีอยู่ที่ 75 ประตูด้วยกันนะครับผมประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็น สิ่งใหม่ๆที่จะมาในอัปเดต 3.0 นะครับ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับ อันนี้อย่างสุดท้ายนะครับ อัปเดตนี้นะครับเขาได้ทำการเพิ่ม level cap ตัวละครนะครับ จากตอนแรกเนี่ยตัวละครเราเนี่ย level cap level max เนี่ยมันจะอยู่ที่ 80 ใช่ไหมครับ ตอนนี้นะครับเราสามารถอัพเลเวลตัวละครให้มัน max ได้ถึง 90 เลเวลเลยนะครับประมาณนี้ก็ใครที่แบบเพิ่งกลับมาเล่นก็อย่าลืมยัดเลเวลไว้ถึง 90 ด้วยแล้วกันนะ เพราะตอนนี้เกมเขาได้เพิ่ม level cap ตัวละครมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการสรุปอัปเดต Breach นะครับ อัปเดต 3.0 นะครับ ชอบกันหรือเปล่า ใครชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ พูดคุยกันได้นะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ